เปิดสูตรคิดต้นทุน ร้านทำเล็บตั้งราคาแค่ไหนไม่ให้เจ๊ง เชื่อว่าหลายคนมองโอกาสของธุรกิจร้านทำเล็บนี้ยังเติบโตได้อย่างสดใส แต่เคยสงสัยกันหรือไม่ว่าราคาในการให้บริการของแต่ละร้านที่ไม่เท่ากัน มันเกิดจากปัจจัยอะไร ทั้งๆที่ก็เป็นการเรื่องทาสีเล็บเพ้นเล็บเหมือนๆกัน แต่ทำไมร้านนี้ตั้งราคาแบบนี้ในขณะที่บางร้านตั้งราคาอีกแบบ อะไรคือตัวแปรของราคาเหล่านี้ ก่อนอื่นเราจะต้องมาทำความเข้าใจของรูปแบบการลงทุนของร้านทำเล็บที่มีสามรูปแบบคือ หนึ่ง ร้านขนาดเล็กเป็นร้านสำหรับการเริ่มใหม่และผู้ลงทุนเน้นหาประสบการณ์ให้มากขึ้น ส่วนใหญ่เป็นร้านเปิดตามตลาดนัดตามชุมชนทั่วไป หรือเปิดแบบเคลื่อนที่ก็ได้ บริการให้ในร้านมีไม่หลากหลาย ส่วนใหญ่จะเป็นการเพ้นเล็บต่อเล็บทาสีเล็บ ค่าบริการก็ไม่สูงประมาณ หกสิบถึงสองร้อย บาท สอง ร้านขนาดกลางพื้นที่ประมาณ สี่คูณสี่ เมตร อาจจะใช้พื้นที่ในอาคารพาณิชย์หรืออาคารเช่าในตลาดนัดขนาดใหญ่ และจะมีการตกแต่งหน้าร้านให้สวยงามมากขึ้นมีสิ่งอำนวยความสะดวกสบายให้กับลูกค้ามากขึ้น มีบริการที่หลากหลายและรูปแบบของการเพ้นเล็บที่ทำเล็บจะมีลวดลายให้เลือกมากขึ้น ค่าบริการก็จะสูงขึ้นเฉลี่ยประมาณครั้งละ แปดสิบถึงสี่ร้อย บาท สาม ร้านขนาดใหญ่จะเป็นธุรกิจครบวงจรที่อาจจะมีบริการเสริมความงามอื่นๆเข้ามาเสริม เป็นร้านเสริมสวยขนาดใหญ่ ซึ่งจะมีพื้นที่ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ ตารางเมตร ส่วนใหญ่อยู่ในห้างสรรพสินค้า หรือเป็นร้านนอกห้าง แต่ก็จะมีการตกแต่งร้านแบบพรีเมียม ค่าบริการของร้านในลักษณะนี้จะแพงมากขึ้น เฉลี่ยต่อคนครั้งละ ห้าร้อยถึงสองพัน บาท อุปกรณ์พื้นฐานของการเปิดร้านทำเล็บ ลักษณะบริการของร้านเพ้นเล็บประกอบไปด้วย เพ้นเล็บด้วยปลายพู่กัน เพ้นเล็บด้วยลายน้ำ เพ้นเล็บแบบใช้สติกเกอร์ติด เพ้นเล็บแบบใช้เครื่องออกแบบ เพ้นเล็บแบบปั้นนูน ซึ่งบางครั้งบางทีการเพ้นเล็บอย่างเดียวอาจจะเป็นตัวเลือกที่น้อยเกินไป ร้านเพ้นเล็บบางที่ต้องหาตัวเลือกมาเสริม เช่น สปา นวดมือ นวดเท้า หรือบางร้านครบวงจรก็จะมีทำผมทำเล็บ เต็มที่กันไปเลย ซึ่งในกรณีที่เป็นร้านเพ้นเล็บแบบธรรมดา อุปกรณ์พื้นฐานที่ควรมีก็คือ หนึ่ง พู่กันเพ้นเล็บซื้อแบบเต็มรูปแบบ หนึ่ง ชุดจะมี สิบห้า ชิ้น ซึ่งรูปแบบและขนาดต่างๆกันเพื่อใช้ได้หลากหลาย สอง สีอะคริลิกที่จะมีให้เลือกหลากหลายยี่ห้อ หนึ่ง กล่องจะมี สิบสอง สี สาม น้ำยาทาเล็บมีสีพื้นฐาน สี่ สีคือ สีชมพู แดง ดำ และขาว น้ำยาทาเล็บที่ใช้ควรจะเป็นแบบไร้สารเคมีเพื่อความปลอดภัยของลูกค้า แต่ก็อาจจะทำให้มีต้นทุนตรงนี้สูงขึ้นด้วย สี่ น้ำยาเคลือบเล็บ ใช้ตอนทาสีเล็บเสร็จมีทั้งแบบสีใสและแบบมันวาว ห้า กากเพชรประดับจะมีให้เลือกมากกว่า ห้าสิบ สี ชนิดของกากเพชรก็จะแตกต่างกันไป ใช้เพื่อทำให้เล็บสวยงามยิ่งขึ้น หก อุปกรณ์ทั่วไป เช่น จานสีเพ้นเล็บ น้ำยาทำความสะอาดเล็บ ตะไบเล็บ แปรง ครีมแต่งเล็บ สำลี เป็นต้น ควรตั้งราคาแค่ไหนไม่ให้ร้านเจ๊ง การเปิดร้านเพ้นเล็บจำเป็นที่ผู้ประกอบการต้องมีความรู้ความสามารถ ประสบการณ์ในการทำงานที่ทำเป็นอย่างดี อัตราค่าบริการส่วนใหญ่หากเป็นร้านธรรมดาไม่ติดแอร์ จะราคาไม่เกิน หนึ่งร้อย บาท หากเป็นห้องแอร์เริ่มต้นที่ สองร้อยห้าสิบ บาท และถ้าเป็นร้านบนห้างสรรพสินค้า เริ่มต้นที่ สามร้อยห้าสิบ บาทขึ้นไป ส่วนราคาสูงที่สุดในการให้บริการจะอยู่ระหว่าง สามพัน ถึง สี่พัน บาท ซึ่งการกำหนดราคาใดๆก็ตามอาจจะมองว่าขึ้นอยู่กับความยากง่ายของการให้บริการเช่นแค่ตัดเล็บหรือแต่งเล็บนิดหน่อยราคาก็อาจจะไม่แพง แต่ถ้าทำเล็บและเลือกลวดลายยากๆหรืออาจจะมีการต่อเล็บเพิ่มด้วยราคาในการให้บริการก็จะสูงขึ้น และเมื่อนำมารวบรัดเป็นสูตรในการคิดคำนวณราคาเบื้องต้นได้ดังนี้ กำไรเท่ากับต้นทุนคงที่บวกต้นทุนแปรผันหารปริมาณลูกค้าโดยเฉลี่ย คำว่าต้นทุนคงที่คือค่าเช่า ค่าจ้างลูกน้อง ซึ่งถือเป็นรายจ่ายชัดเจนว่าแต่ละเดือนเราจะต้องเสียเท่าไหร่ รวมกับต้นทุนแปรผันได้แก่อุปกรณ์วัตถุดิบที่ต้องซื้อมา ค่าน้ำ ค่าไฟ ค่าโทรศัพท์เป็นต้น ยิ่งมีการใช้อุปกรณ์และวัสดุคุณภาพดี ราคาของต้นทุนแปรผันก็ต้องมากขึ้น ทั้งนี้เพื่อให้คำนวณกำไรได้ง่ายขึ้น ก็ต้องประมาณการได้ว่าเราจะมีลูกค้าประจำเท่าไหร่ รวมถึงลูกค้าที่ผ่านไปผ่านมา เฉลี่ยต่อเดือนเราจะมีลูกค้าเท่าไหร่ ไม่ใช่จำนวนที่แน่นอน แต่เป็นจำนวนปริมาณ เพื่อให้รู้ว่าต้นทุนรวมที่เราจะมีกับปริมาณลูกค้าโดยเฉลี่ยที่มี จะมองเห็นค่าบริการต่อครั้งที่ควรจะเป็น ซึ่งแน่นอนว่าราคาที่ว่านี้ไม่ได้กำหนดว่าจะต้องใช้กับสินค้าและบริการที่มีในร้านได้ทั้งหมด เพราะการทำเล็บเพ้นเล็บมีบริการหลากหลายแตกต่างกันตามความยากง่าย การคำนวณนี้จะทำให้เรารู้กำไรต่อเดือนว่าจะอยู่ที่ประมาณไหน ทั้งนี้เพื่อให้เราสามารถควบคุมต้นทุนคงที่และต้นทุนแปรผัน และทำให้เรารู้จำนวนลูกค้าที่เรามีควรเตรียมวัสดุอุปกรณ์และวัตถุดิบต่อเดือนประมาณเท่าไหร่ เพื่อไม่ให้แบกรับภาระต้นทุนที่มากเกินไป จะทำให้ร้านทำเล็บมีกำไรได้มากขึ้นด้วย เราจะเห็นได้ว่าร้านเพ้นเล็บยิ่งมีขนาดใหญ่ราคาก็ยิ่งสูง เพราะคุณภาพของวัสดุอุปกรณ์นั้นมีต้นทุนที่สูง รวมถึงค่าเช่าในทำเลเหล่านี้ย่อมสูงกว่าร้านตามตลาดนัด ราคาในการให้บริการก็ต้องสอดคล้องกับต้นทุนที่เกิดขึ้น ซึ่งหากมีลูกค้าจำนวนมาก ร้านทำเล็บอาจจะมีการจัดโปรลดราคาเพื่อเป็นการดึงดูดใจลูกค้า และถัวเฉลี่ยราคาให้ดูน่าสนใจ ในขณะที่กำไรของร้านก็อาจจะไม่ได้เปลี่ยนแปลงลดลงมากเกินไปด้วย สูตรการคิดคำนวณราคาดังกล่าวนี้มีตัวแปรที่ต้องเอามาคิดรวมกันอีกหลากหลายอย่างทั้งค่าการตลาด ค่าเช่าพื้นที่ ต้นทุนแปรผันของแต่ละบุคคล ราคาเบื้องต้นจึงเป็นค่าประมาณการให้พอมองเห็นภาพและแนวทางในการคิดเบื้องต้น
ThaiFranchiseCenter เว็บรวมธุรกิจแฟรนไชส์ใหญ่ที่สุดในไทย มีแฟรนไชส์ชั้นนำให้คุณเลือกมากกว่า หกร้อย แบรนด์ มีผู้สนใจลงทุนแฟรนไชส์แล้วกว่า สามแสนห้าหมื่น คน แฟรนไชส์โซลูชันอันดับหนึ่งของไทย บริการให้คำปรึกษาการสร้างระบบแฟรนไชส์ อยากซื้อแฟรนไชส์ อยากขายแฟรนไชส์ อยากทำเป็นแฟรนไชส์ add ไลน์เลย สนใจโฆษณา ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง เก้า หนึ่ง แปด เจ็ด